ส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งยังค้างอยู่นะครับแม้ว่าจะยังไม่มีข้อยุติครับแต่ว่าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมได้มีการพิจารณาข้อยุติของคณะกรรมการสี่ฝ่ายนะครับในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับกิจการซึ่งมีผลกระทบรุนแรงนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมตามมาตรา หกสิบเจ็ด วรรคสองครับ มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางนะครับแต่ว่ารายละเอียดในเรื่องของ สิบแปด กิจการนั้นมีมากครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการนัดให้มีการประชุมเป็นพิเศษนะครับเพื่อที่จะได้ดูข้อมูลให้ลึกที่สุดครับในเรื่องนี้โดยได้ยึดเอาเจตนารมณ์ของคณะกรรมการสี่ฝ่ายที่ได้มีการ เสนอบัญชีรายชื่อ สิบแปด กิจการมานะครับที่จะต้องใช้เวลาเพราะว่าใน สิบแปด กิจการเนี่ยครับก็อาจจะไปเกี่ยวกับกฎหมายหลายฉบับนะครับและรูปแบบของประกาศที่จะออกมาเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานนะครับยกตัวอย่างเช่นบางกิจการนั้นก็จะเป็นเรื่องของการนิคมอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือบางเรื่องก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสาธารณสุขเช่นกิจการหนึ่งซึ่งได้มีการหยิบยกขึ้นมาก็คือปัญหาในเรื่องของ เตาเผาขยะติดเชื้อนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางคณะกรรมการก็บอกว่าจะดูเฉพาะตัวการผลิตหรือการใช้เตาเผาคงอย่างอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะครับน่าจะต้องดูในเรื่องของปัญหาการกำจัดขยะติดเชื้อทั้งระบบนะครับว่าจะมีการกำหนดแนวทางอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็จะได้มีการ เรียกประชุมเป็นกรณีพิเศษในเรื่องนี้นะครับภายในระยะเวลาไม่เกินสองเดือนข้างหน้านะครับโดยได้เร่งรัดให้ทางฝ่ายเลขาของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมนั้นไปรวบรวม เหตุผลข้อเท็จจริง ข้อมูลต่างๆรวมไปถึงมาตรฐานที่มีอยู่ในโลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับ สิบแปด กิจการ